คุณเคยรู้สึกว่าพยายามทุกอย่างเพื่อให้คนรอบตัวพอใจ แต่กลับไม่ได้รับความเคารพหรือเห็นค่าไหม ในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมการเอาใจทุกคนถึงทำร้ายตัวเอง และคุณจะได้เรียนรู้วิธีสร้างขอบเขต ปกป้องตัวเองโดยไม่เสียความดี เพื่อให้ชีวิตมีความสุข มีพลัง และคนที่ควรเห็นค่าคุณจะเห็นคุณจริงๆ
1. เมื่อคุณไม่กล้าปฏิเสธ ชีวิตคุณจะถูกคนอื่นกำหนด เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม เพราะคิดว่าการเป็นคนดี เอื้อเฟื้อ และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดี แต่แท้จริงแล้ว การไม่กล้าปฏิเสธใครทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเองทีละน้อย หลายครั้งที่คนเราพบว่าตัวเองหมดแรง หมดความสุข และเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เพราะเราให้คนอื่นกำหนดเส้นทางชีวิตของเราโดยไม่ได้ตั้งใจ ลองเปรียบเทียบกับการเดินทาง ถ้าคุณถือแผนที่ชีวิตของตัวเองไว้ แต่ไม่กล้ากำหนดเส้นทางเอง คุณก็เหมือนคนที่ปล่อยให้คนอื่นหยิบเข็มทิศ แล้วเดินนำคุณไปตามทางของเขาเอง คุณอาจจะไปถึงจุดหมายที่ดีในสายตาของคนอื่น แต่กลับไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ การไม่กล้าพูดคำว่าไม่ คือการยินยอมให้คนอื่นวาดเส้นทางชีวิตให้คุณ โดยไม่ถามความต้องการที่แท้จริงของคุณ การเอออตามทุกเรื่อง อาจทำให้คุณเป็นที่รัก หรือชื่นชมในสายตาคนอื่น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำร้ายตัวคุณเองโดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว ในโลกออนไลน์ เราเห็นปรากฏการณ์นี้บ่อยครั้ง เช่นเหตุการณ์ไวรัลของคนที่ทำงานอาสาเพื่อสังคม แล้วได้รับเสียงวิจารณ์ บางคนโดนโจมตีว่าไม่เต็มใจทำงานจริง ทำให้พวกเขารู้สึกกดดัน และต้องยอมทำตามความคาดหวังของผู้อื่นต่อไป ทั้งที่ใจจริงอาจอยากหยุดพัก หรือทำสิ่งอื่นให้ชีวิตตัวเอง การที่เขาไม่กล้าปฏิเสธทำให้ชีวิตของเขาถูกกำหนดโดยความคิดเห็นของคนรอบตัว หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คือเรื่องราวของผู้คนที่ติดเทรนด์โซเชียลมีเดีย ต้องโพสต์อะไรบางอย่างเพื่อให้ถูกชื่นชม ถูกไลค์ และมีคนติดตาม ทั้งที่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสนใจจริง ๆ พวกเขาถูกแรงกดดันจากสังคมออนไลน์ให้ทำตาม ทำให้เวลาและพลังงานชีวิตหมดไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของพวกเขา เพราะอะไรการไม่กล้าปฏิเสธถึงมีผลมากขนาดนี้ เพราะชีวิตคนเรามีขอบเขตจำกัด พลังงานและเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เมื่อคุณใช้เวลาและพลังงานไปกับเรื่องที่คนอื่นอยากให้คุณทำ คุณจะเหลือเวลาน้อยลงสำหรับสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ และเมื่อเวลาผ่านไป ความทุกข์สะสมจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว คุณอาจพบว่าตัวเองเหนื่อย ท้อแท้ และขาดความสุข ทั้งหมดเกิดจากการที่คุณปล่อยให้คนอื่นกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ โดยไม่ถามตัวเองว่าคุณอยากไปทางไหนจริง ๆ การกล้าพูดคำว่าไม่จึงเป็นการสร้างขอบเขตให้ชีวิต เป็นการยืนยันตัวตนของคุณเอง คุณไม่ได้ทำร้ายใคร แต่คุณปกป้องพลังงานและความสุขของตัวเอง เหมือนกับการตั้งรั้วรอบสวนสวย คุณยังสามารถให้เพื่อนหรือคนอื่นเข้ามาได้ แต่คุณเป็นผู้กำหนดว่าจะให้ใครเข้ามาและในระดับไหน ซึ่งจะทำให้คุณยังคงความสุขและความสงบในพื้นที่ชีวิตของตัวเอง สมมุติเห็นภาพง่ายๆ เช่น คนทำงานในบริษัทที่มักถูกเพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยงานเพิ่มทุกวัน ถึงแม้จะมีงานของตัวเองเต็มมือ เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธ กลัวจะเสียหน้า กลัวคนอื่นไม่ชอบ ผลคือเขาต้องทำงานล่วงเวลาเรื่อยๆ จนเหนื่อยและเครียด สุดท้ายแม้จะดูเป็นคนดีในสายตาคนอื่น แต่สุขภาพและเวลาในชีวิตส่วนตัวกลับเสียหายไป หรือเช่นคนที่มักถูกขอให้ช่วยจัดงานเลี้ยงหรือกิจกรรมของเพื่อนเสมอ ทั้งที่เขาอยากพักผ่อนในวันหยุด เขาก็ทำตามไปเพราะไม่กล้าพูดปฏิเสธ ทำให้ตัวเองไม่มีเวลาพักผ่อนจริง ๆ และความสุขที่ควรมีในวันหยุดหายไป สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการไม่กล้าปฏิเสธไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มีผลต่อการกำหนดชีวิตและความสุขของเรา การกล้าพูดคำว่าไม่ เป็นการยืนยันตัวตนและสร้างเส้นทางชีวิตที่เราต้องการเอง เป็นการบอกตัวเองและคนอื่นว่า ชีวิตนี้ฉันเป็นผู้ควบคุม ฉันรู้ว่าขอบเขตของฉันอยู่ตรงไหน และฉันจะปกป้องสิ่งที่สำคัญต่อฉันก่อนเสมอ การเข้าใจหัวข้อนี้ชัดเจน และนำไปปรับใช้ได้ จะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางใจมากขึ้น ไม่เหนื่อยกับการทำให้ทุกคนพอใจ และมีชีวิตที่ตรงกับความต้องการ และตัวตนของเราเอง
2. อยากเป็นที่รักของทุกคนเท่ากับเสียตัวตนของตัวเอง เป็นความจริงที่หลายคนมองข้าม เพราะเรามักเชื่อว่าการเป็นคนที่ทุกคนชอบ เป็นการยืนยันคุณค่าของตัวเอง แต่ความจริงคือ การพยายามให้ทุกคนรักหรือชอบเรา กลับเป็นการละเมิดตัวตนของเราเองทีละน้อย ความปรารถนาที่จะเป็นที่รักของทุกคน เกิดจากความกดดันทางสังคม และความคาดหวังที่ถูกฝังอยู่ตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้เป็นคนดี ทำตามกฎ ทำให้คนอื่นพอใจ เพื่อที่จะได้รับการยอมรับ การชมเชย หรือความรักจากรอบตัว สิ่งเหล่านี้สร้างบรรยากาศทางจิตใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า การไม่พยายามเป็นที่รัก คือการผิดพลาด ความรู้สึกว่าต้องทำให้ทุกคนพอใจ จึงกลายเป็นแรงกดดันที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจหลายอย่างในชีวิต
เมื่อพยายามทำให้ทุกคนชอบ คุณจะเริ่มปรับตัวเองในทุกวินาที ทั้งคำพูด การกระทำ การแสดงออก แม้แต่ความคิดภายในใจ การกระทำเหล่านี้มักไม่ได้เกิดจากความต้องการของตัวเองจริง ๆ แต่เกิดจากความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธหรือไม่ชอบ ซึ่งส่งผลให้ความเป็นตัวเองเริ่มจางหายไปทีละน้อย คนที่พยายามทำให้ทุกคนรัก มักพบว่าตัวเองเหนื่อย ไม่สามารถมีความสุขอย่างแท้จริง และในที่สุดก็รู้สึกว่างเปล่า เพราะสิ่งที่ทำทั้งหมดเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่น ไม่ใช่ความต้องการของตัวเอง ความพยายามเป็นที่รักของทุกคนสร้างสภาพแวดล้อมทางอารมณ์ที่กดดันอยู่ตลอดเวลา เช่น ความกังวลว่าคนรอบตัวจะคิดอย่างไรกับคุณ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความกลัวที่จะถูกวิจารณ์หรือถูกตัดสิน ซึ่งทำให้คุณต้องคอยปรับตัว ปรับคำพูด ปรับพฤติกรรม ปรับความคิด เพื่อให้คนรอบตัวสบายใจ ความคาดหวังนี้เหมือนลมพายุที่หมุนวนอยู่รอบตัวคุณทำให้คุณไม่สามารถหยุดและฟังเสียงตัวเองได้ ทำให้การตัดสินใจทุกอย่างเต็มไปด้วยแรงกดดันจากภายนอก ไม่ใช่แรงจากภายในใจจริง ๆ ตัวอย่างง่าย ๆ เช่น พนักงานในทีมที่มักรับงานหรือไอเดียของเพื่อนร่วมงานทุกอย่าง แม้เขาเองจะมีความคิดเห็นหรือแนวทางที่ต่างออกไป เขาเลือกที่จะไม่พูด เพื่อให้คนรอบตัวพอใจและรักเขา ผมคือ เวลานี้ถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ความต้องการของตัวเองทำให้เกิดความเครียดสะสมและหมดแรงใจ หรือคนที่ในกลุ่มเพื่อนมักจ่ายค่าเหล้าหรือร่วมกิจกรรมทุกครั้ง แม้ไม่มีความพร้อมทางการเงิน เพราะกลัวเพื่อนจะไม่รักหรือไม่ยอมรับ เขาจึงเสียตัวตนของตัวเอง และเริ่มรู้สึกว่าความสุขในความสัมพันธ์หายไป การเข้าใจว่าความพยายามให้ทุกคนรักไม่ได้หมายความว่าคุณมีคุณค่า จะช่วยให้คุณตั้งขอบเขตและปกป้องตัวตนของคุณเองได้ คุณไม่สามารถเป็นที่รักของทุกคน แต่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณพอใจ และรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้ การสร้างเส้นทางชีวิตที่เป็นตัวเองจริง ๆ เป็นการให้ความสำคัญกับเสียงภายในใจ และความสุขของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถมอบให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง การตระหนักในเรื่องนี้จะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะหยุดปรับตัวตามความคาดหวังของคนอื่น และเริ่มฟังเสียงตัวเองอย่างแท้จริง ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น มีพลังมากขึ้น และไม่ต้องแบกความกดดันจากความต้องการของคนอื่นตลอดเวลา การเป็นตัวเองจึงเป็นทางเดียวที่จะมีความสงบและความสุขอย่างแท้จริง
3. อย่าหวังให้คนเห็นค่า ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเองก่อน เป็นแนวคิดที่ดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะมันพูดถึงรากฐานของความมั่นคงทางใจในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน คนจำนวนมากมักเผลอใช้ทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้คนอื่นเห็น พยายามทำให้ใครบางคนยอมรับ หรือรอคำชื่นชมจากโลกภายนอกเพื่อยืนยันว่า เรามีค่า
แต่ในความเป็นจริง ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ต่อให้มีคนชม มีคนยกย่อง หรือมีคนให้คุณค่าแค่ไหน มันก็จะไม่มีวันพอ เพราะหัวใจภายในยังไม่ยอมรับตัวเองอยู่ดี การมองข้ามคุณค่าของตัวเองมักไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ แต่เกิดจากการถูกสังคมหล่อหลอมให้เปรียบเทียบตั้งแต่เด็ก เช่น การแข่งขันในห้องเรียน การวัดค่าความสามารถด้วยเกรด คะแนน หรือยอดไลค์ในโลกออนไลน์ เราถูกปลูกฝังให้มองหาการยอมรับจากภายนอกก่อนเสมอ ซึ่งทำให้เราลืมกลับมามองด้านใน เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านี้สะสมเป็นพฤติกรรมและกลายเป็นนิสัยที่ฝังลึก จนทำให้หลายคนไม่กล้าเชื่อในคุณค่าของตัวเองหากไม่ได้รับการยืนยันจากคนอื่น เมื่อเราไม่เห็นค่าของตัวเอง พฤติกรรมที่ตามมาคือการยอมลดคุณค่าเพื่อให้คนอื่นพอใจ การยอมรับสิ่งที่ไม่เป็นธรรม การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายตัวเอง หรือการทำงานที่ไม่เห็นคุณค่าของความสามารถที่มี ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเราเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนออกไปยังสังคมรอบข้าง เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่เริ่มไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเอง สังคมก็จะเต็มไปด้วยคนที่รอการยอมรับจากคนอื่น เกิดวัฒนธรรมของการเปรียบเทียบ การแข่งขัน และการทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกคนพยายามแย่งกันเป็นที่ยอมรับ มากกว่าจะพยายามยอมรับตัวเอง การเห็นค่าตัวเองก่อน จึงไม่ใช่เรื่องของความมั่นใจเฉพาะตัวเท่านั้น แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสังคมที่มีความเข้าใจและเมตตา เพราะคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า จะไม่จำเป็นต้องลดทอนคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า เขาจะสามารถมอบพื้นที่ให้คนอื่นได้เติบโตโดยไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม คนที่รักและเห็นค่าตัวเองจริง ๆ จะเข้าใจว่า คุณค่าของตัวเองไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับใคร แต่มาจากสิ่งที่ตนเองเป็น และสิ่งที่เลือกทำด้วยหัวใจจริง ๆ ในอีกมุมหนึ่ง การไม่เห็นค่าตัวเองยังส่งผลต่อระบบในระยะยาว เช่น ในองค์กรที่มีพนักงานจำนวนมากรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เสียงของพวกเขาจะเงียบลง ความคิดสร้างสรรค์จะหายไป การทำงานจะกลายเป็นเพียงหน้าที่ ไม่ใช่ความภาคภูมิใจ ซึ่งในที่สุดองค์กรนั้นก็จะสูญเสียศักยภาพโดยไม่รู้ตัว หรือในครอบครัวที่พ่อแม่ไม่เห็นค่าของตัวเอง ไม่กล้าแสดงความภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็น ลูกก็จะเติบโตมาโดยเลียนแบบเดียวกัน มันคือการส่งต่อความไม่มั่นคงทางใจที่ค่อยๆ สร้างสังคมที่เปราะบาง การเห็นค่าตัวเองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในระดับกว้าง ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจส่วนบุคคลเท่านั้น แต่คือรากฐานของการสร้างความมั่นคงให้กับมนุษย์ทั้งระบบ การยอมรับตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการรู้จักวางขอบเขตและเคารพตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เมื่อคุณเห็นค่าของตัวเอง คุณจะเริ่มกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ควร คุณจะกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้อง และกล้ามอบคุณค่าให้ผู้อื่นในแบบที่ไม่ต้องลดทอนตัวเองเลย สมมุติให้เห็นภาพ เช่นหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานหนักเพื่อให้หัวหน้าชม เธอรับทุกงาน ยอมทำเกินหน้าที่เพื่อให้ใครบางคนเห็นว่าเธอเก่ง แต่ในที่สุดกลับไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่หวัง เมื่อถึงวันหนึ่งเธอเริ่มหยุดและถามตัวเองว่า ฉันทำทั้งหมดนี้เพราะอยากให้เขาเห็น หรือเพราะฉันอยากเห็นคุณค่าในตัวเอง หลังจากนั้น เธอตัดสินใจขอพักงานชั่วคราวเพื่อกลับมาทบทวนชีวิต และเรื่องราวก็จบลงตรงที่เธอยืนมองกระจก ยิ้มบางๆ ให้ตัวเองโดยไม่พูดอะไรต่อ เราไม่รู้ว่าเธอจะกลับไปทำงานที่เดิมไหม หรือจะเริ่มต้นใหม่ที่อื่น แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ เธอเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองในแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกอีกต่อไป เรื่องราวแบบนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเห็นค่าตัวเองไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองภายในหัวใจ และเมื่อเรากล้าหันกลับมารับรู้คุณค่าของตัวเองจริง ๆ เราจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตโดยไม่ต้องพยายาม เพราะความมั่นคงในใจของเราจะกลายเป็นพลังเงียบๆที่ส่งต่อให้คนรอบข้างรู้สึกว่า พวกเขาเองก็มีคุณค่าเช่นกัน
4. บางคนไม่ได้ชอบคุณ แค่ชอบตอนที่คุณทำตามเขา เป็นเรื่องที่หลายคนมักเผลอมองข้ามในชีวิตประจำวัน เพราะความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อน การที่ใครบางคนชอบเราไม่ได้แปลว่าเขารักในตัวตนของเราจริง ๆ แต่เป็นเพราะเขาพอใจในสิ่งที่เราทำเพื่อเขา หรือความสามารถของเราที่ช่วยตอบสนองความต้องการของเขา การแยกแยะระหว่างการรักตัวตนจริง ๆ กับการชอบเพียงแค่การกระทำของเรา เป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เราเสียตัวตน และพลังชีวิตให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่แท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยคือ คนเรามักปรับตัวตามความต้องการของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เช่นการพยายามทำให้คนรักหรือเพื่อนร่วมงานพอใจ การเลือกพูดหรือทำในสิ่งที่คิดว่าจะทำให้คนอื่นชอบเรา การเอออตามคำสั่งหรือความต้องการของคนรอบข้าง แม้ว่าใจลึกๆ เราอาจไม่เต็มใจ พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ ถูกตัดสิน หรือสูญเสียความรักและการยอมรับ การพยายามตอบสนองผู้อื่นจึงกลายเป็นการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบที่คนอื่นสร้างขึ้น แทนที่จะเป็นอิสระในความคิดและการกระทำของตัวเอง หากมองลึกลงไป สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่มีผลต่อคนรอบข้างและสังคมรอบตัว เมื่อใครบางคนปรับตัวมากเกินไปเพื่อให้ผู้อื่นพอใจ มันจะส่งผลให้เกิดความคาดหวังที่ไม่สมดุล การที่คนหนึ่งยอมทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นทำให้เกิดวัฒนธรรมการเอาเปรียบ หรือความคาดหวังที่มากเกินไปในสังคม คนรอบข้างอาจไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เกิดแรงกดดัน และในระยะยาวมันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมทำให้ทุกฝ่ายเสียโอกาสในการเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และเคารพความต้องการของตัวเองและคนอื่น
สมมุติสถานการณ์ที่ดูธรรมดาแต่ซ่อนรายละเอียดลึกอยู่ เช่น ในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานมักมาขอให้คุณช่วยงานพิเศษทุกครั้ง เพราะคุณไม่เคยปฏิเสธและมักทำได้ดี ทุกครั้งที่คุณทำเขายิ้มและชื่นชม แต่แทนที่จะชื่นชมตัวคุณที่มีความสามารถ เขาแค่ชอบการตอบสนองของคุณ การที่คุณทำตามทำให้เขาได้ประโยชน์โดยไม่ต้องลงแรงเอง แต่คุณกลับสูญเสียเวลาและพลังงานในการทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณเอง เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริง ๆ หรือ แค่ทำให้เขาพอใจ คุณอาจพบว่าความสัมพันธ์เริ่มไม่สมดุล และคุณเริ่มเห็นว่าใครรักคุณจริง ๆ และใครเพียงแค่ชอบตอนที่คุณทำตามเขา การเริ่มมีเสียงของตัวเองคือการตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ แม้จะทำให้บางคนไม่พอใจ หรือบางความสัมพันธ์เปลี่ยนไปก็ตาม มันเหมือนกับการเริ่มปรับสมดุลในวงจรของความสัมพันธ์ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใจใคร แต่คุณเลือกที่จะปกป้องตัวตนและพลังงานของตัวเอง การกล้าเผชิญความไม่พอใจจากคนอื่น คือการยืนยันว่าคุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นควบคุม แต่คุณสามารถเลือกเส้นทางชีวิตและความสัมพันธ์ตามความต้องการของตัวเองได้ สมมุติเห็นภาพเช่น พนักงานที่มักถูกเพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยงานเกินหน้าที่ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาทำเพราะอยากช่วย หรือเพราะอยากให้เพื่อนชอบและยอมรับ หลังจากนั้นเขาตัดสินใจปฏิเสธงานบางส่วนที่ไม่ใช่รับความรับผิดชอบของเขา แม้เพื่อนบางคนจะไม่พอใจ เขากลับรู้สึกมีพลังและมั่นคงมากขึ้น ความสัมพันธ์กับเพื่อนก็เปลี่ยนไป บางคนอาจยังคงต้องการให้เขาทำตาม แต่บางคนเริ่มเคารพขอบเขตและตัวตนของเขามากขึ้น เรื่องราวจบแบบเปิดปลาย เราไม่รู้ว่าคนรอบตัวเขาจะปรับตัวอย่างไร หรือเขาจะเผชิญความขัดแย้งอย่างไรต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาเริ่มมีเสียงของตัวเอง และความสัมพันธ์เริ่มสะท้อนความเป็นตัวตนจริง ๆ แนวคิดนี้สอนให้เราเข้าใจว่า การมีเสียงของตัวเองไม่ใช่เรื่องเสียมารยาทหรือเห็นแก่ตัว แต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างตัวเราและคนรอบข้าง การเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องตามความต้องการตัวเอง จะทำให้เรารู้จักคุณค่าแท้จริงของความสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในชีวิตทั้งส่วนตัวและสังคมรอบตัว
5. ไม่ใช่ความหมายของความดีที่คุณต้องยอมทุกอย่าง หรือถูกเอาเปรียบโดยไม่ตั้งใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเป็นคนดีคือการทำให้ทุกคนพอใจ ตอบสนองทุกความต้องการของคนอื่น และไม่ปฏิเสธใคร ซึ่งความเชื่อนี้อาจฟังดูมีคุณธรรม แต่ในความเป็นจริง การไม่รู้จักตั้งขอบเขตให้ตัวเอง กลับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ความดีของคุณ กลายเป็นเครื่องมือให้คนอื่นเอาเปรียบ คนดีที่ไม่ปกป้องตัวเอง มักเจอปัญหาว่า เวลาที่เขาควรได้รับความเคารพและยอมรับ กลับถูกละเลย ถูกใช้ หรือถูกทำร้ายทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว การยอมทุกอย่างไม่ใช่ความดี แต่เป็นการละเมิดความต้องการของตัวเอง และลดคุณค่าของตัวเองลงไปเรื่อยๆ ความดีที่แท้จริงคือการมีขอบเขต เป็นการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรช่วย และเมื่อไหร่ควรปฏิเสธ การปกป้องตัวเองไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักษาความมั่นคงทางใจและพลังชีวิตของตัวเอง คนที่มีขอบเขตในการเป็นคนดี จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างยั่งยืน เพราะเขาไม่หมดแรงจากการเอาตัวเองไปทุ่มเทให้กับทุกความต้องการโดยไม่จำเป็น ต่างจากคนที่ยอมทุกอย่าง ซึ่งอาจเหนื่อย หมดแรง และสุดท้ายไม่สามารถช่วยใครได้จริง ๆ เพราะตัวเองถูกดึงพลังจนหมด การมีขอบเขตในการทำความดี จึงเป็นทั้งการปกป้องตัวเอง และการสร้างคุณค่าให้คนรอบตัวได้อย่างแท้จริง เปรียบเทียบพฤติกรรมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน คนหนึ่งเป็นคนดี แต่รู้จักปกป้องตัวเอง เมื่อเพื่อนขอความช่วยเหลือ เขาจะฟังและให้ความช่วยเหลือตามความสามารถจริง ๆ แต่ถ้าคำขอนั้นเกินความสามารถ หรือทำลายความสงบของตัวเอง เขาจะปฏิเสธด้วยเหตุผลสุภาพ ซึ่งพฤติกรรมนี้สร้างความสมดุลระหว่างการช่วยเหลือผู้อื่น และการรักษาตัวเอง อีกคนหนึ่งเป็นคนดีแต่ไม่รู้จักตั้งขอบเขต เขาจะรับทุกคำขอ ทุกความต้องการแม้จะเกินความสามารถ หรือทำให้ตัวเองเสียเวลา เสียพลัง คนรอบข้างอาจพอใจในตอนแรก แต่ในระยะยาว ความเหนื่อยล้าของเขาและความไม่สามารถปฏิบัติงานได้เต็มที่ กลับสร้างความเสียหายต่อทั้งตัวเขาเองและคนรอบข้าง สิ่งนี้ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมทางสังคม และระบบรอบตัว การที่คนดีไม่รู้จักตั้งขอบเขต จะสร้างความคาดหวังที่ไม่สมดุลในความสัมพันธ์ทำให้เกิดแรงกดดันและความตึงเครียด ความสัมพันธ์ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะเริ่มพัง เพราะคนหนึ่งให้มากเกินไป ส่วนอีกฝ่ายอาจรับความช่วยเหลือโดยไม่ยั้งคิด เมื่อคนหลายคนทำแบบนี้พร้อมกัน ระบบการทำงานหรือสังคมรอบตัวก็จะเกิดการเอาเปรียบซ้ำซ้อน การช่วยเหลือและความดีแท้ๆถูกบดบังด้วยความตึงเครียดและความไม่สมดุล สมมุติเห็นภาพ เช่นพนักงานที่มักถูกเพื่อนร่วมงานมาขอให้ช่วยทำงานเกินหน้าที่ เขารู้สึกว่าอยากช่วย แต่บางครั้งงานเหล่านั้นทำลายเวลาและพลังในการทำงานหลักของเขา เมื่อเริ่มปฏิเสธด้วยเหตุผลสุภาพ แม้เพื่อนร่วมงานอาจงอนหรือไม่พอใจ แต่เขากลับสามารถทำงานของตัวเองได้เต็มที่ พลังและคุณภาพชีวิตของเขาไม่เสียหาย ในทางกลับกัน หากเขายอมทุกคำขอ โดยไม่ปกป้องตัวเอง ผลคือเขาหมดแรง เครียด และทำงานไม่เต็มที่ อีกฝ่ายอาจพอใจชั่วคราว แต่ในระยะยาว ทั้งระบบงานและความสัมพันธ์ถูกทำลาย อีกตัวอย่างสมมุติ คนหนึ่งเป็นเพื่อนดีที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน เขารักและพร้อมช่วยเหลือ แต่เมื่อเพื่อนบางคนขอให้เขาเสียสละเวลาและความสุขส่วนตัวบ่อยๆ เขาเริ่มตั้งขอบเขตและเรียนรู้ที่จะพูดปฏิเสธ แม้จะมีความไม่พอใจจากเพื่อนบางคน แต่เขากลับมีความสุขและสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ ต่างจากเพื่อนคนอื่นที่ยอมทุกอย่างจนเหนื่อยและเสียใจ พลังชีวิตและความสุขส่วนตัวหายไป แนวคิดนี้สอนให้เห็นชัดว่า ความดีไม่ใช่การยอมทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกทำสิ่งที่เหมาะสมในขอบเขตที่ไม่ทำร้ายตัวเอง การตั้งขอบเขตเป็นการปกป้องตัวเอง และสร้างความยั่งยืนให้ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือสังคมรอบตัว การเป็นคนดีอย่างชาญฉลาด คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรช่วย และเมื่อไหร่ควรปฏิเสธ และนั่นคือความดีที่แท้จริง
6. หยุดพยายามเป็นคนที่ใช่ในสายตาคนอื่น แล้วกลับมาเป็นตัวเองในแบบที่ใช่ที่สุด เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและสำคัญต่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะหลายครั้งที่คนเราพยายามเป็นใครสักคน เพื่อให้คนอื่นพอใจ หรือเพื่อให้ได้รับการยอมรับ เราอาจปรับพฤติกรรมคำพูด หรือแม้แต่ความคิดให้สอดคล้องกับความคาดหวังของคนอื่น โดยไม่ทันได้สังเกตว่าในใจจริง ๆ เราเริ่มละทิ้งตัวตนของตัวเองไปทีละน้อย สิ่งนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนรู้สึกเหนื่อย หมดแรง และไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง แม้จะได้รับคำชมและการยอมรับจากคนรอบข้างก็ตาม พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นจากความต้องการยืนยันตัวเองในสายตาคนอื่น หรือเรียกว่า validation จากภายนอก คนเรามักกลัวการถูกตัดสินหรือถูกปฏิเสธ และเชื่อว่าการทำตัวให้ถูกใจผู้อื่น คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการได้รับความรักและการยอมรับ เมื่อใครสักคนเริ่มพึ่งพาความยอมรับจากภายนอกอย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจและความคิดของตัวเองจะถูกกำหนดโดยคนอื่น ทำให้ความอิสระในการคิดและการกระทำหดหายไปเรื่อยๆ หากไม่แก้ที่ต้นเหตุ ปัญหานี้จะลุกลามในระยะยาว เช่น ความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน การเลือกเส้นทางชีวิตที่ไม่ตรงกับความต้องการจริงๆ หรือความรู้สึกว่างเปล่าในใจ แม้ทุกคนรอบตัวจะพอใจและยอมรับคุณ แต่คุณเองกลับรู้สึกว่างเปล่าและไม่แท้จริง การหยุดพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ถูกใจคนอื่น และกลับมาเป็นตัวเอง คือการฟื้นคืนอิสระในชีวิตอย่างแท้จริง มันหมายถึงการฟังเสียงภายในหัวใจ ตัดสินใจตามความเชื่อและความต้องการของตัวเอง โดยไม่ถูกกดดันจากความคาดหวังของคนอื่น การกลับมาเป็นตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งความสุภาพหรือความรับผิดชอบ แต่หมายถึงการเลือกเส้นทางที่ตรงกับคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและยั่งยืน เพราะคนที่รักคุณจริง จะรักคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณพยายามสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความคาดหวังของพวกเขา
อีกตัวอย่างสมมุติเช่น คนในวงเพื่อนที่มักปรับตัวตามเพื่อน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เขาพูดสิ่งที่ไม่ใช่ความคิดของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนยิ้มและพอใจ แม้ใจลึกๆ รู้สึกไม่สบาย เมื่อวันหนึ่งเขาตัดสินใจพูดสิ่งที่ตัวเองเชื่อ และเลือกทำสิ่งที่ตรงกับตัวเอง แม้เพื่อนบางคนอาจงงหรือไม่พอใจ แต่เขากลับรู้สึกปลอดภัยและเป็นอิสระในใจ ความสัมพันธ์บางส่วนอาจเปลี่ยนไป แต่เขาเริ่มเรียนรู้ว่าคนที่เหมาะสมจะยอมรับเขาในแบบที่เป็น และความสัมพันธ์เหล่านั้นมีคุณค่าและยั่งยืนกว่า แนวคิดนี้สอนให้เข้าใจว่าการพยายามเป็นคนที่ใช่ในสายตาคนอื่น ไม่ใช่วิถีทางสู่ความสุขที่แท้จริง แต่การฟังเสียงตัวเองและยอมรับตัวตน คือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่อิสระ และความสัมพันธ์ที่สมดุล การกลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เป็นการป้องกันไม่ให้ความต้องการของคนอื่นมากำหนดชีวิตเรา และยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะคนที่รักคุณจริง จะรักคุณตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามสิ่งที่คุณพยายามสร้างขึ้นเพื่อคนอื่น